ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนเด้อผม มาพี่น้อง เกือบหกโมงแล้วครับตอนนี้เวลา เอายางมาปะ ช่างพวงบ้างพอดีเลยกึ่งสิปิดร้านพร้อมพอละ <laughs> ปกติก็ได้ <laughs> พอดีมาทันพอดีมานี่ เอาเรียวๆเลยพี่น้องไปมางัดยางบันเดิม พอดีบ่มีวิดีโอลงพอดีเลยพี่น้องเลย ได้แนวถ่ายพอดีเลย ไอ้คำภาษายาอย่าง
ยายเอ้ย
อยู่อยู่ครับ
ยาย ไปฮอดเขาโทรถามมา ตุ้มไปฮอดเขาโทรถาม บ่คัน
<laughs>
ไปฮอดเขาโทรถามเดี๋ยวฉันจะบอกให้ยายโทรหาดอก ต้องยายให้ร้านกิน
อ๋อ เป็นไข้เหรอบ่สำบายอะไรจังได
บ่ยาอีหยังยา
บ่
พวกกินข้าวแซ่บอีหยังดอก
อันนี้โอ้คือกันหั่นแหละบางนึงก็เอาให้กินคือกันหั่นแหละ พี่น้องฟองไป เรียวๆเลยเอาลงแบบบ่ตัดเลยมันน่ะ อืมมันจังอินดี้ ถ่ายวิดีโอทุกวันนี้ไม่จำเป็นต้องตัดอืมเอาแบบเรียวๆไปเลย <laughs> แบบใดเอาแบบนั้นเลย จ้าพี่น้องเลย จวดประมาณอาทิตย์หนึงนี่แหละโง่มากแต่ว่าสิขี่ยูออกมาดังบวบบวบรถเฮ้อว่ะ อยากหัวแล้วนี่สิดอก
ช่วงนี้ฝนมันตกมันบ่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์
เออ ลำบากขนาดนี้ ขี่รถใหญ่โอ้เงินกับบ่เหลือใช้เติมแต่น้ำมัน
อีกจังน้อยจะได้ย่างเอา
<laughs> เหมือนกับมันใกล้จะบ่ว่าแล้ว
ไก่บ่ไก่ก็ย่างเอาตื่นตั้งแต่ตีสองพุ่น ซื้อที่ฮอดก็ขับแป้งกับพอดี หกโมงเช้า
แล่นออกกำลังกายไปอาบน้ำพุ่นเนาะ
นี่กลับมากับพอดี
เรียนไป
เลิกงานห้าโมงฮอดพี่ก็ตีสามไอ้ เที่ยงคืนพอดี นอนกินข้าวอิ่มนอนแล้วก็หูเมื่อขึ้นไปอีก ตาย ว่าสามมื้อได้กี่
วางหัวจุกเด้อ สายลมบ่ครับ
ใส่ลงมาใส่ลงมา
ใช่ละ โอ้ใช่เห็นฮู้จักถือได้อีกละมานขนาดเขาเจ้า
ไป
สามตัวตรงเลยมื้อนี้
ได้แน่
ทางบ้านกลางพุ่นแหละ
โอ้
มันก็เคยเฮ็ดงานนำนี่แหละถึกสามตัวตรงสองตัวตรงล่างบนอีกแม่นหมดเลยเฮ้ย ปาดว่ะ
เดี๋ยวมันจะใส่กัน
จังดี พ่อเฒ่าเพิ่นเลี้ยงกับเพิ่นถือลอตเตอรี่สิบสองล้านเพิ่นก็แบ่งให้บางอย่างห้าแสน
หืมว่าไง
อืม
พ่อเฒ่าอันทึก
มึงว่าบางอย่างนี่พ่อเฒ่าถือ
โอ้
เพิ่นเป็นพ่อเลี้ยงหั้นนะเป็นพ่อเลี้ยงแต่เพิ่นสนิทกัน
กูได้ห้าแสนพุ่น
แบ่งให้ห้าแสนเลยแบ่งให้ วันนี้มาถืออีเลขอีกนี่ โอ้พรมดวงขึ้น
ปลา ปลารถนี่สองหมื่นได้เด้อ
<laughs> เซ็นไว้เด้อ
ห้าแสนห้าแสนนี่ต้องเหลือละ
<laughs> กระเจ้าได้บ่เป็นค่อยได้
คือว่าแบ่งให้ตัวห้าหมื่นสั่น
ก็บ่แล้ว
ห้าแสนสั่น
พูดของผู้ผู้จักพูด
ไป
พูดแล้วผู้ปัจจุบันกลางพุ่นนะ
ผู้ใดวัดกลาง
เอาผู้เพิ่น พูดแหละเพิ่นเพิ่นเคยเฮ็ดงานนำอยู่นะ
แบ่งให้ตัวห้าหมื่นบ่แม่นบ่ห้าแสนบ่
ว้ายบ่แล้ว แบ่งมาแล้วแหม <laughs> ผู้ใดก็ได้
เข้าได้เลยนี่
มันคือปูจังซั่นซะเฮามันคือบวมขึ้นเรื่อยๆซะ เอาๆๆยางมันบวมเด้อหั่น
ข้างนู้นนอนนอน
อุ้ยๆๆๆพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ ยางมันบวมพี่น้อง
ยางมันเป็นที่ละยางอันนี้
แสดงว่ายางบ่ดีเด้นี่ โอ้ยยางบ่ดีแล้วพี่น้องเอ้ยบวม ลงโค้งลงโค้งมาแล้วนี่ โอ้เกือบแม่นแล้วนี่ แตก
นี่แหละแล้วเอาบ่ทันจะเจือเป็นนั่นนี่โค้งโค้งมาแล้วก็แตก
อืม ดีได้มันเป็นอยู่นี่ดีได้มันเป็นก่อน ย้อนเห็นก่อนพี่น้อง โอ้ยมันผ่าน โลกเพิ่นมาขับรถเล่น ปิดร้านหรือยังเนาะทางนั้นเนาะ ปิดแล้ว อืม จักหน่อยก็สิได้ไปรับลูกแล้วพี่น้องเอ้ยอืม ผมว่าแวะปะยางซะก่อน กินส้มบ่ โอ้คักคันแหละ
เจ้าไปจังมือล่ะ
อาทิตย์หนึ่ง
อย่ามันหัวบ่บ่หัวดอก
มันสิเป็นน้ำยางนำนี่เนาะบางอย่างให้มันมันโปขึ้นเนาะ
อย่ามันล่มบ่ซื่อ
บ่เดะ อันจอดไว้อาทิตย์หนึ่งแม่นบ่ แล้วตอนแลงมาขี่ ขี่ไปนี่นะมารับบักคำแล้วก็โค้งไปทางบักตายโค้งขึ้นมาแล้วก็มาจอด
แล้วก็บ่ได้เติม
แล้วก็จอดไว้ตื่นเช้ามาว่าสิมาขับบัดนี้แล้วก็เบิดเลยจูงออกมาแล้วก็เบิดเลย
บ่มีอาการ
แสดงว่าเป็นน้ำยางอะไร บ่ฟูบ่ฟี่เลย
ปล่อยบ่ได้นี่ เปลี่ยนดอก เอาไปเบิ่งแล้วถ้ามื้ออื่นเช้าฮ้วนก็เอา
เอามาเปลี่ยนเนาะ
ตอนแรกมาจังมามามาปา ถ้ามันบ่ เป็นหยังคือมื้อเช้าถ้าบ่เป็นหยังก็โอเค แสดงว่าเป็นน้ำลมปล่อยไปโดนซื่อ
คันจอดแล้วมีแนวเป็นรถรถอันนี้ คันขี่ลึกคู่มือหั้นบ่เป็นหยัง
ดับล่ะ
หึมันอันนั้นซื่อๆมันพักมันบ่ให้มันเปลืองแบต
จังว่าดับไปล่ะหรือว่าทันดับ
บ่ทันดับมันเปลืองแบต
ไปตัดต่ออีก
เออก็จั่งไปอันนั้นเอาแหละ ว่างก็จะไปตัดเอา
จังได๋
ถ่ายมาเนี่ยก็พุ่นละอีก สี่มื้อห้ามื้อ <laughs> ผมจะหาเวลาว่างได้ตอนแลงมื้อนี้บุ่นนี่ปี่อยู่ ก็สิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ อาบน้ำให้เด็กน้อย จักปานใดสิใหญ่
แล้วก็ทราบว่านี่ อย่างนี้
ครับแล้วมาครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขทุกคนนะเด้อเพิ่นนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยครับผมไปแล้วครับ